ร่วมงาน
วันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็มายินดีกับความสำเร็จของน้องครับน้องทั้งสองคนครับผมเพราะว่าเราก็ยินดีกับทุกเหตุการณ์ของเขามาแล้ว
อ่าที่นี่กันด้วยการคืออะไรอันนี้คือพี่คิมเข้าประเด็นเลยหรือเปล่า
ก็เอาเหรอนึกว่าจะถามเรื่องนี้
อ่ายังไงอ่าต้องเข้าประเด็นแล้วอย่างนี้เป็นไงเรายินดีทุกเหตุการณ์
<laughs> ก็ ก็ต้องบอกเลยว่าเราไปคนเดียวอะเนาะอืมก็ทำหน้าที่เป็นแบบกล้องวงจรปิดครับในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาที่ทุกคนเห็นเลย
เออเป็นงานสงกรานต์ที่ผ่านมาแต่ว่าเราเราก่อนไปเราแบบคนเดียวเลยพี่เต้ไปไหน
ครับผม ก็เขากลับไปที่บ้านเขาไปไปอยู่กับครอบครัวครับตอนแรกคิดว่าจะกลับเหมือนกัน แต่ว่าแบบเปลี่ยนแผนนิดหน่อยก็เลยอยู่กรุงเทพครับ ก็เลยเล่นกับเพื่อนๆไปอย่างนี้
ก็เลยได้ไปกับน้อง
ใช่น้องๆพี่ๆในค่ายทุกคนนะครับ ซึ่ง
ๆซึ่งเราอยู่กับต้นหัวเยอะสุด
ถูกต้องครับก็คือเขาชวนเราทุกวันเลยเขาเป็นคนชวนแหละว่าไปหน่อย
เออ
วันแรกวันสองเรากะจะไม่ไปแล้วเพราะเราแอบเหงานิดนึงไงใช่ไหม แต่ว่าเขาก็ชวนแล้วก็เลยเออไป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 ก็ อย่างที่เห็นเลยครับทุกคน
เป็นยังไงไปแล้วยิ่งเหงากว่าเดิมหรือเปล่า
นิดหน่อย นิดหน่อยครับ แต่ว่าก็ก็ happy นะก็ happy นะเราก็แอบแอบฟินแอบฮอปอยู่อะนะว่าแบบมันมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นครับ คือที่ทุกคนเห็นในในในสื่ออะอันนั้นคือแค่ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมันอยู่ในนี้
เห็นคุณบอกว่ามันนี่เราอยู่รหัสโทรศัพท์คุณเหรอ
ที่เหลือมันอยู่ในนี้
อยู่ในนี้คือยังไง
<laughs> บอกแล้วว่าเมมเต็ม แค่สามวันเมมผมเต็มเลย
จริงหรือเปล่า
เพราะสองคนนี้
มันมันมันมีอะไรที่เขาแบบพูดได้ไหมพูดได้
มันพูดได้ไหมหรอ ก็พูดได้มั้งนิดหน่อยครับ นิดหน่อยเพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบ อืมมันฮอปอะ
ความสวีทเขามันรุนแรงขนาดนั้น
ใช่คือจนแบบเราต้องแบบว่า เลยเหรออ๋อจ้าอะไรอย่างนี้เลยครับผมใช่
แต่เมื่อกี้พี่เติ้ลเขามาบอกว่าที่เขาแบบโอบน้องไว้เนี่ยคือแบบกลัวน้องจะแบบชนชนนู่นชนนี่
นี่ก็ชน
แต่เราก็ดูแลตัวเองด้วย
<laughs> ไม่ยอมยอม
คือเราต้องถ่ายรูปบอกบอกคุณเต้ว่าแบบเราเจ็บนะอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
ตบ
เออครับ
ด้วย
<laughs> ไม่แต่ว่ากว่ากว่าจะออกไปได้ก็ต้องก็ต้องขออนุญาตอยู่เหมือนกันครับ ไม่ใช่ขออนุญาตบอกเฉยๆแจ้งให้ทราบ
อัน
ไม่ใช่ไม่ขออนุญาตใช้คำผิด แจ้งให้ทราบครับผม ใช่ แต่ว่าวัน
อ่ะเดี๋ยวต้องมาเข้าเรื่องเราแบบว่าจากเขาเป็นยังไง
อ่าใช่
ว่าแบบ moment ไหนของเขาที่เราแบบไม่ไหวแล้วว่า
คือมัน มันไปถึงขั้นนั้นแล้วอะ จริงๆทุกคนมันแบบอีกนิดเดียวมันจะแบบ
อีกนิดเดียว
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เราพูดไม่ได้แต่ว่าเราบอกได้แค่ อย่างเงี้ยจริงๆ
เออแต่มันก็ไม่ใช่แค่คู่ต้นเฟิร์นนะมันก็มีหลายๆ
ถูกต้องยิ่งวันแรกนะคือผมเหมือนอยู่ท่ามกลางอะไรแบบสักอย่างหนึ่ง
ทำไมเราเราก็ต้องอยู่สิ่งนี้หรอ
คือเพลงนี้ดังขึ้นมาเลยคือโหยหาความรักเขาไม่ตาย <laughs> แต่ว่าก็ก็สนุกดีสนุกดีก็เป็นอีกอีก moment หนึ่งที่แบบว่าอ๋อคนแบบ เวลาเราเป็นคนดูเป็นอย่างนี้นี่เองอย่างนี้ครับก็เข้าใจแบบพี่ๆที่แบบว่าเออมาดูเรามากขึ้น
เรา เราเป็นคนใกล้ชิดที่สุดในบรรดาผู้คนในค่าย
ถูกต้องครับ
เราต้องยกให้คู่ไหนเป็นลำดับหนึ่งในสงกรานต์
อันดับหนึ่งเลยเหรอ ก็ต้องเป็น คู่นี้แหละ <laughs> คู่นี้เลยเพราะว่ามันทุกวันไงพี่ทุกวันจริงๆสี่วันติดที่คิมไปด้วยคือทุกวัน
พี่เฟิร์สเลยเหรอ
ทุกวันเลย
เขาชวนเราไปทำไมไม่รู้
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ชวนเราทุกวัน
แต่ชวนทุกวันใช่ครับ
แล้วเหมือนมาสู่ของเราบ้างไงเต้บอกว่าต้องทำการรายงานด้วยเหรอ
ของเราบ้าง ก็ไม่ถึงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็มีต้องบอกนิดนึงว่าแบบเออเดี๋ยวไปนะอะไรอย่างงี้ใช่ก็คือพอเริ่มหลายวันติดเข้าละเริ่มเริ่มละวันสุดท้ายก็เลยอดไปครับ
เออเพราะอะไรเพราะว่าเขามีการคาดโทษเราเขาบอกว่าอย่าให้มีเป็นครั้งต่อไปนะ
เพราะว่าไม่ไม่อนุมัติ เขาก็แค่บอกว่ากลัวเราไม่สบายอย่างงี้ครับกลัวเราป่วยเพราะเสียงเราเริ่มเปลี่ยนแค่นั้นเองครับ
เออ แล้วยัง แล้วยังไงแล้วยังไงเขามีส่งยังไงต่อ
ก็ก็
เขาไม่ส่งข้อความมาข่มขู่เลยนะ
ก็มีบ้างคือเขาก็ถามว่าแบบ
ขู่เลยเหรอ
ที่เขาไม่มาเนี่ยเรางอนไหมใช่ครับเพราะว่าเราแบบเหมือนเราไม่ไม่ได้ตอบแชทเขาไง ประเด็นอยู่ตรงนั้นก็เลยทักมาถามว่าเอ้ยเที่ยวทุกวันเลยนะงอนปะเนี่ยอะไรแบบนี้ที่แบบเขาไม่ไปแต่ว่าเราบอกว่าไม่ได้งอนครับผมก็เข้าใจว่าอยู่ครอบครัวเนาะก็แบบไม่เป็นไรค่อยปีหน้า
แล้วคิดว่าจะมีเต้จะงอนไหม
ไม่น่าจะงอนนะครับเพราะเราก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
เออแล้วที่เขากลับมาหรือยัง
น่าจะกลับมาแล้วครับเดี๋ยวเช็คอีกทีนึงเพราะวันนี้เรามีงานไงก็เลยไม่ได้คุย
เรากลับมาเราคิดว่าจะแบบเจอหน้ากันประโยคแรกที่ทักเต้คือ
ก็ สวัสดีสงกรานต์แล้วกัน
สวัสดีสงกรานต์เหรอ
<laughs> สวัสดีปีใหม่ไทยนะเออหายไปนานเลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เมื่อกี้ว่าถ้าแบบโอกาสมีหน้าจะให้เขาแบบเราเขาจะได้มีโอกาสไปด้วยกันไหม
โอ้ต้องมีอยู่แล้วต้องมีอยู่แล้วปีหน้าคือถ้าไม่ไปคือลากไปเลย
ปีหน้าเขาน่าจะคุมแล้วนะไม่น่า
ได้ยินดีต้องการคนคุมครับตอนนี้
เอออันนี้ก็ประกาศแล้วนะประกาศนะประกาศเรียกคนคุม
เพราะว่าหลายคนเห็นเราใส่แบบแต่งตัวแบบค่อนข้างจะแบบกระดุมหลุดอะไรอย่างนี้ก็แบบกลัวแบบว่าไม่มีคนมาคุมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เออเราก็เลยอยากมีโอกาสนั้นบ้าง
นิดนึงครับคุมหน่อยคุมหน่อยเดี๋ยวหายนะ
อ้าวเต้อ่ะไหนอัปเดตหน่อยสิเธอไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้แหละครับตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนของการเวิร์กช็อปครับผมเรื่องฝึกคำพูดให้เข้าปากอะไรอย่างนี้อยู่ครับผมก็มันค่อนข้างยากนิดนึงก็ขั้นตอนนี้ก็ process มันก็เยอะนิดนึงครับผมใช่แล้วก็ ใกล้แล้วใกล้จะเปิดกล้องแล้วด้วยครับ
เป็นยังไงบ้างแบบหลังจากที่ feedback ไปแล้วคนชอบนะซีแบบกดน้ำลงใส่
ใช่ก็ก็ดีใจครับก็แบบเกินความคาดหมายไปเยอะมากครับว่าคนจะพูดถึงซีนนี้เยอะก็ดีใจก็ดีใจแล้วก็คิดว่าจะเอาตรงนี้ไปปรับปรุงพัฒนาต่อไปครับ
อ่ะเรียกว่ามันก็ใกล้ความดีเนาะ
ใช่ใช่ก็
มาให้เป็น
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยครับว่าพวกเราสี่คนนะคะนักแสดงแล้วก็ทั้งทีมงานทุกคนตั้งใจมากๆครับกับผลงานชิ้นนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ